คนนี้แหละมิ้นท์รัญชน์รวี นางเอกเคมีสาธารณะ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกมาแรงทางวิกสามไปซะแล้วสำหรับเธอคนนี้ มิ้นท์รัญชน์รวี ที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง และนอกจากงานจะฮอตแล้ว เธอยังถูกยกให้เป็นนางเอกเคมีสาธารณะ เล่นกับใครแฟนจอแก้วจับจิ้น ว่าแต่มีเรื่องไหนกันบ้างตามดาราเดลี่ไป checklist พร้อมกัน เริ่มจากเรื่องแรกที่ทำให้แฟนๆละครรู้จักเธอมากขึ้นกับพราวมุก ในบทบาทน้ำเพชร โคจรร่วมงานกับกระทิงขุนนรงค์เคมีดีเกินต้าน นอกจากนี้ยังมีเรื่องกลเกมรัก ขึ้นแท่นนางเอกครั้งแรก ประกบคู่อูกิติพล เคมีตรงกัน คนดูอินจับจิ้นสุดๆ ละครจบคนดูไม่จบ เรียกร้องให้ทางสถานีคว้าอู่มิ้นร่วมงานต่อทันที รวมไปถึงผลงานดวงใจเทวพรหมตอนดุลอัปสรประกบคู่กองทัพพีคกระแสดีเวอร์ ผลงานไม่ทันจะลงจอ แฟนละครกดไลค์ความน่ารักน่าเอ็นดูของทั้งคู่ และยังมีเรื่องโทษฐานที่รักเธอ ร่วมงานกับนายณภัทร ปิดท้ายเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ประกบคู่ริววชิรวิทย์ แค่ภาพบวงสรวงและเบื้องหลังละครที่ปล่อยออกมา เคมีสอบผ่านฉลุย เรียกว่าทั้งสวยเก่งครบเครื่อง แถมยังเคมีสาธารณะอีก ไม่แปลกใจที่ทางสถานีจะดันแบบสุดๆ